ดอกแรกครับ โอ้ ของแท้พี่น้อง
อืม
เห็ดไข่พ่นครับนี่ เห็ดไข่ดอกงามๆพี่น้องเอ้ย
ย่างกายอยู่ คิดเบิ่งยังบ่เห็นโอ้ย
ดอกมันแหละ
มันก็สิมีคือใบไม้ เสียงก็
เวลาเราเห็นแล้วพี่น้อง มีแต่สาวลาวเห็น
อืม ก็มี
เห็นบ่พี่น้อง ผีเสื้อบินเต็ม ปฏิโทนี่โผครับเจออัน เจอผิดในหมู่แต้มครับหมู่เดียวพี่น้อง
โอ้นี่กำลังสิขึ้นอีกอยู่เดะ สาม สองดอกเฮ็ดแจ่ว แจ่วอยู่
โอ้บ่ได้แจ่วบ่ได้แกงอยู่
เขยลาวคนอุบล
สวัสดีครับ หนุ่มต้นเขยลาวคนอุบลครับพี่น้อง นี่พาพี่พาน้องหาเห็ดครับ
สบายดี
พาเมียมาครับนี่เพิ่นว่าอยากมา
หาเห็ดคือเก่า มาจอบเบิ่ง
สเล็กเลยยังมาหามึงเห็ดเลย บ่ได้มาหลายมื้อนะ
เป็นอาทิตย์เดียว โอ้มาอีกเนาะ เห็ดของเห็ดขมก็เอาเบิดเลย
โอ้เห็ดไข่เล็ก เล็ก เห็ดไข่ผุโอ้เห็ดขาว ดอกแรกพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้ว ดอกแรกครับ บ่ค่อยมีคนเข้ามามั้ง เอ้านี่ดอกที่สองพี่ เห็ดขาวนะมันเห็ดไข่หรอกเห็ดขาวเห็ดขาว เพื่อได้พอไปแกงพี่น้อง เดี๋ยวหาไปเรื่อยพี่น้อง สองดอก สองดอกเห็ดขาว
ดอกใหญ่อยู่ ใหญ่ดอกแข็ง
แต่สองดอกพี่น้อง นี่แหละ ไปเรื่อยครับเพื่อ ขอเฮ็ดปัวแค่ยังเนาะ
เจ้าบ่ได้เอายาสีดยุง
ว้าว เอามาตัวเนาะ
ฉีดได้ไหม
แต่เล็กเราสีหนุ่ม หนึ่งไร
ฉีดตั้งนานนะ
อัดเต็มที่
อ้าว กินก่อนเรื่องอ่ะ อืม มันทำงานมัน อ้าว
เอ้ยอยากกันอยู่เขานี่ เบิ่งเพื่อหอเฮ็ดปวกจังซี่เนาะ น้ำโพดมันยังเฮือนออกนะพี่น้อง ไปเรื่อยพี่น้อง ตอนนี้พาตะพออีกสองดอก นี่นะครับเข้ามาหาครับ เข้ามาหาเห็ดมันมาเอา หาก็คือมาหาเบิ่งหาเอา มันมาหอดมาเอาเด้อพี่น้อง เบิ่งเอาครับนี่บรรยากาศ อันพวกที่ว่าเขาถ่ายเขาเห็นอัน น้องงามๆโอ้ยกว่าเขาจะไปพอพี่น้อง มันว่าย่างไปสิเห็นหมดเด้ เขาเรียกกันย่างน้ำกรดมันยังหมดกัดบ่จักพี่น้อง หมดกัดบ่เฮ้ย หมดยัง โอ้
งามเด้เห็ดไข่
หึ ดอกหนึงบ่ ใช่ โอ้สวัสดี
รู้สึกหอม
ใช่โอ้ดอกจุ๋มนะครับนี่
หอมเลย
ดอกเดียวเว้ย เห็นดอกเดียวครับพี่น้อง เอาย่างดุนไปต่อพี่น้อง
มา
โอ้ ของแท้พี่น้อง
คือดอกงาม
นี่นะเห็ดไข่พ่นครับนี่
ได้อยู่จัก3ดอกปิ่งแก้ว
พอดีเลยดิ ย่างสิย่างไว้น้ำคู่เลยพี่น้อง โอ้เป็นโพกเลยดีเดียว
เห็ดเพาะเห็ดปวก
โพงทำ
โป่งอิหยังไง
จังวะ
มีใหม่อิหยังเขาเอา
ก็สัวอายว่ะ
ให้ดู
คืออยู่
ไปเก็บเลย
โอ้แปม
เออ
ตามเจ้า
เออ
โอ้หอนเนี่ยปวด <laughs> เคยเจอแล้วมันนั่น
นี่
นี่มันเป็นหาดไล่เขาบ่จักนี่นี่ออกหอนอยู่นี่
นั่นละโป้งละ
เออ
ข้อยเอามีดไปปัดนี่เมื่อกี้
โอ้ออกหอนอยู่เนาะ เขาเรียกโดนนะครับ โดนแมงบง
อันนี้โตมันเนี่ยบ่เห็น
เขียวๆเป็นคน
เป็นขิงลูกเลย เฮ้ยย่างกายเห็ด มีจังสิยังบ่เห็นหรอกโอ้ย
ดอกกันแหละ
มันก็สีคือใบไม้เนาะ
แบบนี้
หาเบิ่งหมู่มันนี่ บ่
ถ้าเรียกก็ได้นะครับดอกหนึ่ง
ต้องย่างกาย หมู่มันตัวอีก
ดอกเดียวนะอันเกิด
เออมันมีหมู่มัน
ดี
น่านว่าละตัว
เอา เป็นจุ่มอยู่นี่
สองดอก โอ้กำลังงามเลย โอ้แข็งเป็นแข็ง
เคยละเอาเห็นแล้วพี่น้อง มีแต่สาเหล่าเลยเห็น
ดอกกำลังพอดี แล้วไปอีกมันไม่ใช่ ไปซะ หาเห็ดอันนี้
เพราะว่าดอกเห็ด กับใบไม้คือกันแฮงพี่น้อง <laughs> ถ้าบ่ตั้งใจเบิ่งให้ดีนี่ ย่างกายเอาเด้ เห็นว่าเมื่อกี้มันยังย่างกายเลย ตัวเล็กตัวละบอกให้ลบไปเอา มันคือเห็นบ่พี่น้อง ผีเสื้อมันบินเต็มอยู่ ปฏิโท เห็นบ่ ยังเฮ้ย
หน่อไม้
หน่อไม้ก็เอาพี่น้องเอาแมงเบิด หากินหน้าใหญ่จะว่ากันเด้อ โอ้ยเพิ่นก็เห็นหลายหน่อเด้ เนี่ยมันถือเฮ็ดเลยเด้อ มีจังหน่อ สามหน่อ
สาม
อ้าวลุ้นไปเรื่อยพี่น้อง
เลื่อนหน่อไม้ลงไป เฮ็ดขึ้นก่อน
เก็บเห็ดขึ้นไปเทิงพี่น้องนี่เอาหน่อไม้ลงหลุม
เดี๋ยวมันสิด่างเลยนี่
ใช่ ได้เนาะ
เฮ็ดหน้า สันเฮ็ดสิมุน
นี่จะซับออกดูบ่
โอ้ขึ้นตาไปเลย บอกมันไป ไป ไปโต
เห็ดขาว ดอกเขาใหญ่ๆงามพี่น้อง ดอกว่าใหญ่ปานใดดอก เห็ดขม สภาพบาน 80
โอ้ สั่นเลย โอ้โห ลงดอกใหญ่
นี่ยัง คือเป็นเอิดเติด
โอ้มือบุ
ยังนะ
แม่นบ่ได้
เฮ้ยถอดแว่นบ่ได้
ก็เบิ่งสิล่ะ
ใครเหรอ
เออ
มือโปรครับเจอพิษแมงบ่งแต้มครับหม่วงเขียวพี่น้อง
โพ โอ้มันกำลังสิขึ้นอีกเด้นี่ ปวดปวด
รู้เหมือนต้องกินยาแก้ปวดแล้วจ้ะ
นะ แม่นนั่นคือ
มันเท่าเราละ
เอาได้อยู่ ก็ถึงเขาอะจ้ะ
จังหวะเด้อ
ไป ที่มีสองดอก แล้วมีมือ
ออกหน่อยออกดี ออกสองดอกเล็กนี่ดิเล็กเล็กพี่พี่พี่ พี่
อันนี้จะได้กิน ดอกเดียวอะ
นี่ แม่นอยู่
มันก็แบบเดียวกันสองดอก
นี่เป็นคาเนี่ย
เก็บไปเลย เป็นเสียนเฮ็ดบุญ มันตัวนี้มันเนา
เน่า นี่ เฮ็ดไข่ดอกงามๆพี่น้องเอ้ย สงสัยบ่มีคนเข้ามาเนาะ แบบนี้ พอได้เจียวพอได้แกงอีกดอกเก็บซ้ำไปแกงเลย
สามดอก โอ้ ได้พอแจ่วเลย มีคนเข้ามาบ่เนาะ
เห็ดไข่สามสี่ดอกก็ได้แจ่วแล้วพี่น้อง
เขาได้เอากิน
แถวนี้สิเป็นป่าเห็ดไข่กับเห็ดขมครับพี่น้อง เห็ดขมนี่ต้องฝนตกพี่น้อง คันฝนตกนี่ออกเลยครับ ฝนมันตกก็เงียบอยู่นะ โอ้ เห็ดไข่โพนเล็ก โอ้ บ่แม่นเลย เห็ดจ่องฝน ครับ เดี๋ยวจะพาสาวเล็กออกเมือบ้านนะพี่น้อง เมื่อยละ เอาให้พี่น้องมึงได้ไลฟ์มาได้นะ
พอได้แจ่วอยู่ดอก
โอ้ พอได้แจ่ว พอได้แกงอยู่ ซ้ำแกงอยู่ เอา
อ๋อ หนึ่ง
อ๋อ หนึ่งนี่ละ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เนาะ พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ สาวเล็ก
สวัสดี